ดิฉันเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เรียนน้อย จบแค่ชั้นประถมศึกษา ฉันเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 14 ปี ทำงานในโรงงาน ทำไร่ ทำนา ขายชุดชั้นใน ไม่ว่างานไหนก็ทำมาหมดแล้วค่ะ แต่งงานมา 17 ปี สามีก็เสียชีวิตไปก่อน ฉันไม่อยากทำให้ลูกๆต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากเลยค่ะ
ถ้าพวกคุณได้ขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดตำแหน่ง Imperial แล้ว ผมจะให้เงินผู้ประสบความสำเร็จไปเลย 30 ล้าน
หลังจากฟังคำของท่านประธาน ใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะเลยค่ะ ท่านประธานบอกว่าท่านจะให้รถยกเงินมาให้ 30 ล้านบาท ฉันคิดเลยว่า ถ้าฉันได้เงิน 30 ล้าน ชีวิตคงไม่ต้องเจอปัญหาเรื่องการเงินอีก ฉันคิดง่ายๆ ฉันคิดแค่นั้นจริงๆ แล้วฉันก็ตัดสินใจทำทันทีเลยค่ะ ระหว่างที่ฉันฟังบรรยายของท่านประธาน ฉันก็เกิดความกล้า เกิดกำลังใจ และตัดสินใจว่าจะลองทำจนกว่าจะสำเร็จดู
บริษัทเรานะครับขนาดคนที่จบแค่ประถม ตอนนี้ได้เข้าไปอยู่ใน Royal Leader ครับแล้วครับ
เพราะฉันเรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษา เวลามีคนบอกว่าฉันเรียนจบแค่ประถม ฉันโอเคนะคะ เพราะว่าฉันสำเร็จแล้ว แต่ถ้าฉันไม่ประสบความสำเร็จแบบวันนี้ ฉันคงจะรู้สึกอาย แต่ตอนนี้ฉันประสบความสำเร็จแล้ว มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคนอย่างฉันก็ประสบความสำเร็จได้
ทำธุรกิจล้มเหลวถึง7 ครั้งกลายเป็นคนติดหนี้ เป็นสามีที่ไม่ได้เรื่อง เป็นพ่อที่ไม่เอาไหน แล้วในที่สุดผมก็กลายเป็นนักธุรกิจหมายเลข7ของอะโทมี่ การที่ผมทำธุรกิจล้มเหลวไปถึง7 ครั้ง มันเป็นโชคร้ายของชีวิตผมมากๆเลยล่ะครับ หลังจากเข้ามาในธุรกิจอะโทมี่ ผมก็ได้กลายเป็น Lucky Seven แล้วเลข7นี้ก็ยังมีความหมายถึงความล้มเหลว7 ครั้งนั้นด้วย ลูกของผมภรรยาของผม ผมไม่อยากให้พวกเขาต้องอยู่อย่างลำบากเลยนะครับ ผมเลยลองทำทุกวิถีทางเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้เลย อะโทมี่ทำให้ผมได้พบกับ ความหวังอีกครั้งครับ เป้าหมายของผมความฝันของผมก็เพื่อครอบครัวของผมครับ ผม โอ้ยแบบเดี๋ยวก่อนนะครับ คิดแล้วน้ำตาจะไหล ครอบครัวคือทั้งหมดของผมครับ ความสุขของครอบครัวจึงกลายเป็นความฝันของผมครับ มีสิครับช่วงเวลาที่ทำธุรกิจลำบาก แต่การอยู่แบบยากจนมันทั้งเหนื่อยและลำบากกว่านี้มากเลยนะครับ ผมจึงเชื่อว่าไม่ว่ายังไงผมก็จะประสบความสำเร็จเพราะมันคือความหวังสุดท้ายของผม
ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ตอนที่กำลังท้องลูกคนที่3เป็นครูสอนทำอาหารเที่ยวลูก3คนไปทำงานด้วย หลังจากนั้นก็หันไปทำธุรกิจเพื่อเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นแต่สุดท้ายก็ต้องพังเพราะ IMF ด้วยคำชวนของคนรู้จักฉันเลยลองไปงานสัมมนา สัมมนาที่ฉันไปเข้าร่วมได้เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของฉันเลยค่ะ ทำงานคนเดียวไม่สามารถเป็นเศรษฐีได้ แต่ถ้ามันเป็นไปได้อย่างที่ประธานพูดมันก็น่าลองดูสักตั้ง ตั้งแต่นั้นมา ฉันก็เลยทำมันอย่างเต็มที่ที่สุดเลยค่ะ ฉันไปแนะนำอะโทมี่ให้กับคนอื่นๆฉันตั้งใจทำธุรกิจมากๆค่ะเพราะฉันต้องเลี้ยงลูกถึง3คน ทำให้ฉันมีแรงในการทำงานมากขึ้น และสู้ต่อไปเพื่อลูกๆทั้ง3คนค่ะ และการที่ฉันตั้งใจทำธุรกิจอะโทมี่อย่างอดทนไม่ย่อท้อก็เพราะว่าเหตุผลเดียวก็คือลูกค่ะ
ผมเป็นพนักงานบริษัทที่มีชีวิตไม่ลำบากแต่อนาคตของพนักงานแบงค์ที่เกษียณแล้วคงจะไม่ได้สวยหรูเท่าช่วงแรก เพื่อแม่ของผมที่เมื่อก่อนลำบากเพื่อผมมามาก และเพื่อครอบครัวของผม ผมอยากมีชีวิตที่ดีให้ได้ หลังจากที่ได้พบกับอะโทมี่ในปี 2009 ชีวิตผมก็เปลี่ยนไปครับ คนชอบถามผมว่าทำไมผมถึงมาเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่จริงๆแล้วทำงานธนาคารมันก็เป็นงานที่น่าภูมิใจ ได้เงินเดือนดีผมรู้สึกขอบคุณมาตลอดนะครับแต่ว่าทำไปเรื่อยๆผมเริ่มรู้สึกว่าเป้าหมายที่จะมีชีวิตดีๆมันค่อยๆห่างไกลจากผมไปเรื่อยๆครั้งแรกที่ผมได้พบกับประธานปาร์คฮันกิลผมมองท่านประธานในมุมมองของนักธนาคารผมรู้เลยว่าเขาเป็นนักบริหารที่เก่งมากๆสมัยที่ผมยังเรียนอยู่ พ่อของผมทำธุรกิจล้มเหลวจนครอบครัวต้องลำบาก หลังจากนั้นแม่ของผมก็ทำงานอย่างหนักให้ลูกชาย3คนได้เรียนหนังสือแล้วก็ ได้แต่งงานมีครอบครัว แม่ลำบากเพื่อพวกผมมามากครับ ผมเห็นแม่ตอนนั้น ผมคิดเลยว่าโตไปผมจะทำงานให้รวยกลายเป็นเศรษฐี แล้วดูแลแม่ให้อยู่สบายให้ได้ ผมมาเริ่มทำงานในบริษัทที่ยังไงก็ต้องประสบความสำเร็จ แล้วบริษัทก็ประสบความสำเร็จจริง ๆ อย่างทุกวันนี้ เพราะผมได้เลือกบริษัทที่ดี ผมจึงมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ ก่อนหน้านี้ผมหวังมากๆว่าผมอยากจะมีชีวิตที่ดี พอได้เจอกับอะโทมี่ที่จะทำให้ฝันผมเป็นจริงได้ ผมเลยรู้ว่ายังไงผมก็มีวันนี้ วันที่ประสบความสำเร็จ
อะโทมี่คือจุดเปลี่ยนของฉันค่ะ สมมติว่าถ้าไม่มีอะโทมี่ในวันนั้น ฉันคงไม่มีชีวิตดีๆ แบบวันนี้ได้ค่ะ
หลังจากพบกับอะโทมี่ช่วงเวลานั้นคือขั้นตอนในการเดินทางสู่ความฝันครับ เป็นเหมือนกระบวนการในการทำฝันให้เป็นจริง อาจจะเปรียบอะโทมี่ได้กับหลายสิ่งนะครับ แต่สำหรับผมแล้วอะโทมี่คือจุดเปลี่ยน ถ้าผมไม่ได้พบอะโทมี่ผมคงไม่สามารถก้าวข้ามกำแพงมาแบบวันนี้ได้
ในยุคนี้อะโทมี่คงเปรียบเสมือนBlue Ocean ค่ะ และเป็นบริษัทที่สามารถส่งความสุขให้กับครอบครัวได้ และฉันคิดว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่ทุกคนต่างรัก และห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะ
อะโทมี่เปรียบเสมือนกาแฟเอสเปรสโซ่ครับ อะโทมี่นั้นคือ เหมือนกับกาแฟที่มีทั้งรสหวานรสเปรี้ยวรสขมรสกลมกล่อม ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวในแก้วเดียวเป็นที่ที่มีครบทุกรสชาติ คุ้มค่าที่จะได้ลองชิมครับ